กราบสวัสดีค่ะ อัปเดต patch สามจุดห้า ไปกันหรือยัง น่าจะอัพกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า patch นี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากกิจกรรมแจกของฟรีนะคะ มีชุดถาวรแจกด้วยนะ นอกจากนั้นก็มีของรางวัลอื่นๆด้วย รวมไปถึงฉายากรณีที่เราเนี่ยติดอันดับ top ร้อยหรือว่า top พันนะคะ สามารถเข้ามาอ่านดูรายละเอียดกันได้นะ ระยะเวลากิจกรรมวันนี้นะคะ วันที่ สิบสาม พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หลักๆเลยก็คือถ้าจะร่วมกิจกรรมนี้จะต้องไปเล่นในโหมดคลาสสิกอีเวนต์ใหม่เท่านั้นนะจ๊ะ นอกจากนั้นก็มีการอัปเดตร้านค้ากิจกรรมนะคะ ก็มีของให้เราเนี่ยได้แลกเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งชั่วคราวนะคะ แล้วก็ถาวร สำหรับอีเวนต์ในรอบนี้ก็มาในธีมเมืองหิมะนะคะ แบบย้อนยุคไปเลยเนาะ ต่อสู้กับมังกรน้ำแข็งนะคะ ซึ่งโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ใหญ่แล้วก็อีเวนต์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ยิบย่อยนะคะ รวมไปถึงการต่อสู้กับมังกรน้ำแข็งเพื่อล่าสมบัตินะคะ พาหนะสัตว์ขี่ช้างแมมมอธและเสือ อีกทั้งยังมีอาวุธประชิดใหม่ รวมไปถึงไอเทมต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ไปสนุกกัน มีให้เราเนี่ยได้เล่นในด่านอีเลนเกล ลีวิก และด่านที่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดในธีมหิมะก็คือวิเคนดินะคะ นอกจากนั้นก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ในแผนที่คลาสสิก เพิ่มพาหนะม้าเข้ามานะคะ ก็จะ drop ตามจุดต่างๆเหมือนพวกรถเลย เพิ่มอาวุธใหม่ ปืนยิงระเบิดควันนะคะ สามารถยิงระยะไกลได้ drop ตามจุดต่างๆในแผนที่นะคะ ค่อนข้างหายากนะ เท่าที่ไปเล่นมา สามารถยิงระยะไกลได้นะคะ การปรับปรุงทั่วไปใครที่ชอบขับรถหรือว่าสายโซโล่สาย one man นะคะ เมื่อสลับที่นั่งนะจากคนขับรถเนี่ยจะไม่หยุดนะคะ จะเคลื่อนที่ไปในระยะหนึ่งนะคะ อีกทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนปั๊มน้ำมันทั้งในโหมดคลาสสิกแล้วก็โหมด Ultimate ด้วยนะคะ ไม่เสียเงินเลย สามารถเติมน้ำมันได้ ซ่อมรถได้ แม้ยางที่แตกไปแล้วก็กลับคืนมาได้สู่สภาพใหม่นะคะ และใครที่นิ้วซนนะคะ ชอบจิ้มไปโดนปุ่มยิงนัดเดี่ยว ตอนนี้เขาสามารถกดตั้งค่าแยกได้แล้วนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่า แสดงปุ่มโหมดการยิงนะคะ เพียงแค่กดแยกเท่านั้น เราก็สามารถย้ายปุ่มไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ตามที่ใจเราต้องการ หรือใครไม่ใช่สายเคาะก็ไปกดตรงควบคุมนะคะ ก็ปิดปุ่มไปเลยก็ได้นะจ๊ะ และสำหรับใครที่เป็นสายเติมตอนนี้ก็มีการอัปเดตคอลเลกชันนะคะธีมฤดูหนาว ก็สะสมของรางวัลตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะมีคะแนนให้นะ รวบรวมคะแนนนะคะ ปลดล็อกของรางวัลอีกทีหนึ่ง คอลเลกชันนี้ก็รวมไปถึงของทองนะคะ ที่ยังไม่เข้ามาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ อันนี้เลยทุกคนเห็นปะถุงมือน้ำแข็ง เก็บสะสมคะแนนในธีมฤดูหนาวนะคะ ครบ สองร้อย คะแนน น่าจะใช่นะ น่าจะปลดล็อกเลยนะ มีฉายาด้วย และสำหรับใครที่มี skin รถสปอร์ตซูเปอร์คาร์เยอะๆ ตอนนี้ก็มีแยกในส่วนของรางวัลอีกทีหนึ่งนะคะ สะสม skin นะคะ เพื่อปลดล็อกของรางวัลมีด้วยกันทั้งหมด แปด เลเวลนะ เลเวลหนึ่งนี่อะไร ท่าเก๋ๆนะคะ เลเวลสองเป็น background ป้ายทะเบียนนะ เลเวลที่สามนะคะ ก็จะเป็นไฟใต้รถสีน้ำแข็ง สีฟ้าน้ำแข็ง เลเวลสี่ background เลเวลที่ห้าก็เป็นท่าเหมือนกัน เลเวลที่หกนี่เด็ดเลย งอ มีเอฟฟงเอฟเฟกต์ มีลูกลงลูกเล่นในการเปลี่ยน skin นะฮะ เลเวลที่เจ็ด ปลดล็อกไฟใต้รถสีฟ้ามรกตนะฮะ แล้วก็เลเวลที่แปดก็เป็นท่า ไปต่อกันที่ร้านค้ากิจกรรมค่านิยมนะคะ สำหรับใครที่ลงแข่ง พี เค อะไรเงี้ย ก็จะมีเหรียญเอาไว้แลก ก็มีการอัพเข้ามานะคะ เพิ่มเข้ามาในทางด้านของกรอบรูป pop-up ฟองอากาศรวมไปถึงเอฟเฟกต์ชื่อนะคะ เอฟเฟกต์หมีก็มาว่ะ เออ ในเมื่ออีเวนต์หิมะเข้ามานะคะ ในส่วนของบ้านนั้นก็จะต้องมีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาเช่นกันนะคะทุกคน ฮารุฮารามาฮาวฮงฮงมาก สามารถเข้าไปดูได้นะคะ สำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงสำหรับการสร้างบ้านนะคะ ก็มีของรางวัลในหน้ากิจกรรมนะ กดเข้าไปรับกันได้นะคะ โอ้โห บรรยากงบรรยากาศเปลี่ยนไปหมดเลยนะ เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ หิมงหิมะตกเต็มไปหมดเลย <laughs> อีกทั้งตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนการแข่งไก่บ้านได้แล้วนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะ เริ่มการแข่งในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ การแข่งก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบ รอบ ของรางวัลมีถึง พี เค เจ็ด นะคะ ก็จะมี skin น้องหมี น่าจะเป็น skin นี้แหละ ดูแลละ ดูแลที่สุดละ <laughs> โอ้ ใครอยากได้ก็อย่าลืมลงแข่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมทางด้านของร้านค้าบ้านแล้วก็วงล้อด้วยนะจ๊ะ มีท่าใหม่เข้ามาขายนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย จี ใคร G ไม่พอก็ใช้ ยู ซี ซื้อละกันนะ และใครมีผองเพื่อนมีญาติมีกิ๊กมีคนคุยมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้สามารถเพิ่มนะคะ ความสัมพันธ์แบบญาติเข้ามาได้อีก หก ที่นะคะ เขาก็จะมีรางวัลสำหรับความสัมพันธ์ในแต่ละระดับด้วยนะจ๊ะ ก็ลองกดเข้าไปดูเนาะ ก็จะมีฉากสำหรับช่องแชทด้วยนะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็ฉากเหมือนกันแต่เป็นฉากแดง แล้วก็มีของรางวัลอื่นๆอีกเยอะเลย ลองกดเข้าไปดูนะคะ นอกจากนั้นก็มีช่องแสดงความสัมพันธ์นี่ เป็นไง อ่าฮะ สามารถนัดกับเพื่อนได้แล้วว่าจะใส่ชุดกันในธีมไหนนะคะ ก็สลับได้ เปลี่ยนได้ ใครจะอยู่ตรงนั่งตรงไหน ยืนตรงไหนนะคะ หรือว่าจะไม่เอาใครมานั่งนะ <laughs> เลือกได้สลับได้ แล้วก็เมื่อได้แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกนะคะ และคาดว่าน่าจะมีท่า อีโมชัน อื่นๆนะคะ ในอนาคต และใครที่มีฉากแชทนะคะ ก็เข้ามาตั้งค่าได้ในแชทของเพื่อนของเรานะคะ กดเปลี่ยนได้เลย แค่นี้ก็เปลี่ยนละ และทางด้านของเหรียญเกียรติยศนะคะ ของอีเวนต์ใหม่ก็มีเพิ่มเข้ามาด้วย ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ เท่าที่ปัดปัดเลื่อนๆดูๆมานะ แล้วไล่ส่องมาก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดต patch สามจุดห้า ถ้ามีอะไรนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ <laughs> ตะโกนทำไมขออภัย บ๊ายบาย